ดราม่าเป๊กสัณณ์ชัย หลังโชว์ฉีดเข็มห้าโดนวิจารณ์ยับ บางคนสักเข็มยังไม่ได้ฉีด จากกรณีที่ทางด้านเป๊กสัณณ์ชัย เองตระกูล สามีของญาญ่าธัญเรศ เองตระกูล ได้เดินทางไปอเมริกาเพื่อฉีดวัคซีนโมเดอร์นา ซึ่งถือว่าเป็นเข็มที่สามของเจ้าตัว หลังจากที่ได้รับวัคซีนซิโนแวคทั้งสองเข็มมาครบหนึ่งเดือน โดยทางด้านเป๊กสัณณ์ชัยได้โพสต์รูปภาพพร้อมระบุข้อความว่าบินมาถึงเมกาเมื่อคืน นอนยังไม่ทันอิ่ม พอปลุกไปเล่นโมเดอร์นาเข็มแรก หลังจากได้ซิโนแวคเข็มสองมาหนึ่งเดือนแล้ว ไว้จะเล่าให้ฟังว่ามีอาการอะไรไหม อีกทั้งเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ทางด้านเป๊กสัณณ์ชัยก็ได้เดินทางไปฉีดวัคซีนเข็มที่สี่ พร้อมกับระบุข้อความว่า เอาไว้ว่าครบหนึ่งเดือนพอดีจากโมเดอร์นาเข็มแรก ว่าวันนี้ฉีดเข็มสองหลังจากที่ได้ซิโนแวคจากไทยมาแล้วสองเข็ม มีหลายคนมากที่ถามเข้ามาว่าซิโนแวคเข็มสองมาโมเดอร์นามีอาการอะไรไหม ส่วนตัวผมเองไม่มีอาการอะไรนะครับ ส่วนโมเดอร์นาเข็มสองวันนี้รู้สึกอ่อนเพลียนิดหน่อย เดี๋ยวอีกเจ็ดวันจะรายงานให้ทราบ มีผลข้างเคียงอะไรไหม เพราะมีหลายคนที่ลงทะเบียนรอฉีดอยู่ ผมเองเหลือปอดอยู่ข้างเดียวเลยจำเป็นต้องรีบมาฉีดให้ครบโดสก่อนตามคำแนะนำของคุณหมอ ส่วนทางอเมริกาเองก็เริ่มเข้มงวดขึ้นอีกครั้ง เนื่องจากมีสายพันธุ์อื่นๆเข้ามา ขอให้คนไทยทุกคนปลอดภัยนะครับ ที่เมืองไทยชุมชนไหนหรือหน่วยงานแพทย์ที่ใดที่ต้องการหมูปิ้งมาเฟีย inbox หรือ ไลน์ แอดไปที่หมูปิ้งมาเฟียได้นะครับ ตอนนี้ทยอยส่งให้ตามที่ต่างๆอยู่ตลอดวันครับและล่าสุดต้องบอกเลยว่าทางด้านเป๊กสัณณ์ชัยยังไม่หยุดอยู่แค่เข็มที่สี่ เพราะเจ้าตัวได้ไปบูสต์ต่อเข็มที่ห้า ซึ่งก็ทำเอาหลายคนถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียว โดยทางด้านเป๊กสัณณ์ชัยได้โพสต์รูปภาพพร้อมระบุข้อความว่าบูสเตอร์เข็มห้า เอาทุกยี่ห้อจะตายไหมคอยติดตาม ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าเกิดดราม่าอย่างหนักจากชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ใน อินสตาแกรม ของเป๊กสัณณ์ชัย โดยได้เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากอาทิเช่น ทำไมฉีดเยอะเข็มจัง ห้าเข็มภายในเวลากี่เดือนคะ พี่เป๊กเข็มห้าจริงเหรอคะเนี่ย